มาค่ะวันนี้เรามาดูกันนะคะ เครื่องวัดออกซิเจนรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยค่ะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ข้างในกล่องจะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นวิธีการบอกนะคะ ข้อมือต่างๆ แล้วก็จะมีตัวสายให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ วิธีการเปิดเปิดนี้เลยค่ะ ปุ๊บนี่มันจะขึ้น ออกซิเมต แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ข้างในก็จะมีไฟนะคะ ไฟเซ็นเซอร์บนล่างเลยเนาะแล้วก็วางนิ้วไว้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดนี่นะคะ มันก็จะขึ้น แต่เราควรวางในขนาดที่แบบว่าอยู่ในพื้นเรียบๆเลย นะ มันก็จะขึ้นเลย สีฟ้าๆนี่คือมันกำลังวัดให้เรานะคะ ค่าออกซิเจนเท่าไหร่ นี่ค่ะ ค่าออกซิเจนของเราอยู่ที่ เก้าสิบหก นะคะ ส่วนหัวใจจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ ตอนนี้จะมีให้เลยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสรุปนะคะ สรุปของการวัดรอบนี้เนาะว่าเป็นยังไง มันก็จะจะสรุปให้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นแนวนอนนะคะ โอเคนะคะ ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีสรุปนะคะ มันก็จะเป็น ชอยชอยชอยให้เนาะว่าหัวใจเราเท่าไหร่ แล้วก็ออกซิเจนเราเท่าไหร่นะคะแต่นี้ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ลองดูนะคะ ตัวนี้ แพ็กเกจน่ารักสุดๆเลย โอเคค่ะ